สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาเยี่ยม ฝูงไล่ทุ่งนะฮะอาจจะไล่ป่าด้วยพี่น้องนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เหมาะแก่การเลี้ยงวัวมากๆนะครับมีทั้ง เป็นทุ่งกว้างแล้วก็เป็นเชิงเขาชายเขานะครับที่นี่ มีผู้หญิงหนึ่งคนพี่น้องครับคุมฝูงวัวอยู่ประมาณ100กว่าตัวนะฮะ เธอทำยังไงเธอดูแลยังไง นะครับทำไมผมถึงตั้งชื่อตอนนี้ว่าเป็นหญิงแกร่งแห่งเมืองชลบุรีเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องจะได้รู้รายละเอียดนะครับ เอาละครับไปติดตามรายละเอียดเลยครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ชื่ออุ๋ยค่ะ
ครับ
ค่ะพรกมลกลมกล่อมค่ะ
ครับผม
ค่ะ
พิกัด คอกวัวอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในโซนสัตหีบค่ะ
อยู่ในโซนสัตหีบ
อยู่ในโซนสัตหีบ
อำเภอสัตหีบ
อำเภอสัตหีบค่ะ
จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ครับผมเบอร์โทรติดต่อแล้วก็ช่องทางติดต่อครับ
ค่ะ061ค่ะ
ครับ
615
ครับ
ค่ะ2396
ครับ
ค่ะหรือว่าจะติดต่อผ่านช่องพูดจาภาษาวัวก็ได้ค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
เลี้ยงวัวมานานหรือยัง
เดิมตอนนั้นที่เคยมาสัมภาษณ์นะคะก็คือสามีเลี้ยงอยู่เดิมแล้วเราก็คือลาออกจากงานประจำมาเลี้ยงวัวก็ปีนี้ก็คือ3ปี
ครับ ครับ 3ปีแล้ว
บริบูรณ์ค่ะ
ครับ
ค่ะ3ปีแล้วที่มาเลี้ยงวัว
ครับผมปัจจุบันในคอกในฟาร์ม ทั้งหมด
ค่ะ
คร่าวๆก็ได้ประมาณกี่ตัว
คร่าวๆ ก็ประมาณอยู่ที่100ตัวค่ะ
ประมาณ100ตัว
เฉลี่ยนะคะเพราะว่าไม่เคยนับแบบจริงจัง
อืม
ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้เช็คยอดยังไงอะครับเวลาวัวครบไม่ครบ
โดยส่วนใหญ่ก็คือเราจะรู้ว่าอย่างเวลาวัวเข้าคอกอย่างตอนเนี้ยค่ะถ้าวัวมันยืนนิ่งไม่มีปฏิกิริยาเนี่ย
อืม อืม
แสดงว่าทีมเขาอะมากันครบแล้ว
อ๋อ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบอาจจะแม่ไม่มาหรือลูกไม่มาหรือว่าฝูงยังไม่ครบเขาก็จะชะเง้อเรียกกัน
มันจะมีตัวใดตัวหนึ่งอาการไม่ปกติ
อ่าค่ะ
เทคนิคพี่น้องครับเทคนิควิธีเช็คจำนวนวัว
ค่ะ ค่ะ
สังเกตว่าตัวไหนมาครบไม่ครบให้ดูภายในฝูงนี้แหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาจะมีความกระวนกระวาย
ค่ะเขาชะเง้อมองหรือว่ามีส่งเสียงใช่ค่ะ
บางทีลูกเขาไม่มา บัดดี้เขาไม่มา
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเทคนิคพี่น้อง
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สายพันธุ์อะไรบ้างครับผม
ก็ที่คอกนี่จะเป็นลักษณะลูกผสมอะค่ะ
อืม
ก็โดยหลักๆได้จะเป็นบาร์มัน
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีบีฟ
อืม
มีกัดอยู่บ้างนะคะสองสามตัวมีบีฟมีกัดแล้วก็มีเล่
อืม อืม ครับ
ค่ะ
ก็เกือบครบทุกสายพันธุ์นะครับเป็นบราห์มันก็มีเป็น
ค่ะค่ะ
ลูกกระทบฮินดูก็มี
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ วิธีการเลี้ยง
<chuckles> ค่ะ
ยังไงครับ
ก็เนี่ยค่ะดูจากสภาพคนเลี้ยงตอนนี้ก็คือ
ครับ ครับ
ไล่ทุ่ง100%เลยค่ะ
ไล่ทุ่ง 100%
ไล่ทุ่ง100%
เช้าไปเย็นกลับ
ใช่ค่ะ
อืม
เที่ยงไปเย็นกลับดีกว่า
อ๋อก็คือ
เที่ยง
เราจะปล่อยตอนเที่ยงประมาณเที่ยงนะครับก็เช้าก็ทำธุระส่วนตัว
ประมาณเที่ยงค่ะ ใช่ค่ะ
เตรียมตัว
ค่ะ
เราเดินตามหรือยังไงครับ
ก็ตามภูมิประเทศ
อืม
เพราะว่าลักษณะของวัวไล่ทุ่งคือเราก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยตามความอุดมสมบูรณ์ของแปลงหญ้าค่ะ
ครับ อืม
ก็ถ้าเกิดบริเวณไหนที่แปลงหญ้ามันเยอะค่อนข้างอุดมสมบูรณ์วัวมันก็จะนิ่ง
อืมอืม ครับ ครับ
เราก็จะไม่เหนื่อยมากแต่ถ้าไปในโซนที่หญ้ามันเริ่มน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องคอยสังเกตดีๆค่ะ
อืม ครับ อ๋อก็มีเดินบ้างมอไซค์ตามบ้างอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ มอเตอร์ไซค์บ้างจุดไหนที่มอเตอร์ไซค์เข้าลำบากก็ต้องใช้วิธีเดินค่ะ
ครับ คนเดียวใช่ไหม
ค่ะโดยส่วนใหญ่ก็คนเดียวแต่ว่ามี
ครับ
คือแฟนยังทำงานประจำอยู่อะค่ะก็จะมาช่วยได้เป็นระยะสั้นๆแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อย่างช่วงเย็นมาช่วยบ้าง
ช่วงเย็นมาช่วยต้อนเข้าคอกค่ะ
วันหยุด
วันหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ค่ะ
เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ ก็คือพูดง่ายๆว่า1 ต่อ 100แหละ
ค่ะ
โอ้โหเก่งมากพี่น้องนี่คือผมให้เป็นหญิงแกร่งแห่งเมืองสัตหีบยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ค่ะ มีเทคนิคค่ะมีเทคนิคก็คือ สังเกตจากคอกใช่ไหมคะเราจะมีลวดที่คอยช็อต
อ่ะ ครับ
ไม่ให้มันออกนอกคอก
อืม
จุดที่เราไปเลี้ยงเราก็สามารถจะใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช้ช็อตลวด
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้เขาออกไปในบริเวณที่เราไม่อยากให้เขาไป
อ๋อ
เราก็จะได้สังเกตบริเวณที่อย่างสมมุติเป็นสี่เหลี่ยมเนี้ยค่ะเราก็ล้อมสามด้านแล้วก็อยู่อีกด้านที่เราจะสังเกตได้เพราะว่าวัวชุดนี้เขาจะชินกับลวด
ครับ อืม
ถ้าเขาเห็นลวดอย่างนี้เขาจะไม่เข้าใกล้ค่ะ
อ๋อหมายความว่า
ค่ะ
ใช้ลวดช่วยสามด้าน
ใช่ค่ะ
ตัวคนเลี้ยง
ก็แค่คนเดียวใช่ค่ะ
หนึ่งด้าน เฝ้าสังเกตการณ์ฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ
แล้วต้องใช้ลวดเยอะไหมอะครับ
ก็ซื้อมาแบบเป็นม้วนใหญ่อะค่ะมันก็จะประหยัดหน่อยแต่เรื่องราคานี่ไม่มั่นใจเพราะสามีเป็นคนซื้อแต่มันก็คือช่วยเราได้เยอะค่ะ
อ่า อ่าครับ ครับครับ อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับผมทีนี้ผมขออนุญาตถามเรื่องของการจัดการวัวฝูงใหญ่
ค่ะ ค่ะ
กับผู้หญิงตัวคนเดียวเนี่ยวิธีการเลี้ยงเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ส่วนของ ทำยาการผสม การดูแลอย่างอื่นเนี่ยยังไงบ้างอะครับ
ค่ะ ก็คือหลักๆนะคะ
ครับ
ในคอกเนี่ยเราจะมีพ่อพันธุ์หลักยืนพื้นอยู่
อืม
แต่ว่าก็มีบ้างที่เราก็จะเรียกใช้บริการ น้ำเชื้อจากหมอวุฒิค่ะ
อืมอืมอืมอ๋อนี่ก็
ค่ะ ก็
FC หมอวุฒิเหมือนกันเนาะ
ผสม ใช่ค่ะก็ผสมกันทุกๆด้านด้านไหนดีแล้วก็
ครับ ครับ
เอามาใช้ในคอก
พูดง่ายๆว่า
ลูกหลอดก็มี
ตัวไหน ตัวไหนเราอยากพัฒนา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวไหนเราชอบ ก็ลองผสมเทียมดู
ใช่ค่ะ
ตัวไหนที่ มันผสมเทียมแล้วไม่ได้ตัวไหนที่เราอยากจะ ขอดูลูกก่อนเราก็ใช้พ่อผสมตัวไปเจนต่อไปเราถึงผสมหลอดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม โอเคแล้วเรื่องการทำยา
ค่ะก็โดยส่วนใหญ่คือด้วยลักษณะวัวที่เราเลี้ยงอย่างเงี้ยคือวัวมันจะมีความแข็งแรง
ครับ
ค่ะจะทนสภาพอากาศได้ดี
อืม อืม
จะไม่ค่อยมีป่วยค่ะแต่ว่าก็มีบ้างที่ป่วยถ้าป่วยแล้วก็คือความรู้เบื้องต้นเรื่องยาเนี่ยก็พอมีบ้างค่ะ
อืม ครับ ครับ ก็
พอมีบ้างก็คือดูแลเองทุกอย่างค่ะ
อ่ะฉีดยาเองด้วยไหม
ฉีดยาเองค่ะ
โอ้โหเก่งจริงๆพี่น้องเก่งมากนะผู้หญิงคนนี้
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ผมก็เคยได้มา ทำคลิปคอนเทนต์สัมภาษณ์ ครั้งหนึ่งแล้วพี่น้องครับเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะฮะวันนี้ผมตามมาอัปเดตนะครับว่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างนะครับอยู่ดีสบายดีไหม
ค่ะ <chuckles>
แล้ว ที่ผมมาตอนเนี้ยผมสังเกตเห็นว่า วัวเนี่ยอ้วนขึ้นกว่า
ค่ะ
เมื่อตอนที่ผมมานะครับและที่สำคัญคือสวยขึ้นเยอะมากนะครับทั้งคนทั้งวัวนะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับผม ทีนี้คำถามต่อไป
ค่ะ
คำถามต่อไปครับคือเป็นคำถามที่
ค่ะ
สำคัญมากนะฮะ
ค่ะ
รายได้ ต่อปีหรือว่าต่อเดือนหรือว่าต่อรอบการขายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ด้วยความที่วัวของเราจำนวน ถ้าเทียบกับเกษตรกร ที่เริ่มต้นค่ะ
ครับ
คือสามีเขาเริ่มไว้แล้วเรามาสานต่อเงี้ยค่ะก็คือรายได้ดีกว่า
ครับ
งานประจำ
อืม
ค่ะเฉลี่ยต่อปีนะคะแต่ว่าถ้าคิดเป็นรายเดือนคืออย่างเราเลี้ยงวัวมันจะมีรอบที่กว่าที่มันจะออกอะค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะก็
อืม
ถ้าถัวเฉลี่ยทั้งปีก็ถือว่าดีกว่างานประจำค่ะ
ดีกว่างานประจำของใครของตัวเอง
ค่ะ ของตัวเองค่ะ
ที่เคยทำงานประจำมาเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีกว่าแน่นอน
ดีกว่าค่ะ
รายจ่ายล่ะ
รายจ่ายคือ จากที่เราเคยทำงานประจำเรามีภาษีสังคมแต่เรามาอยู่อย่างนี้คือมันค่อนข้างตัดได้เยอะ
ครับ ครับ อืม
ก็มีแค่ค่าใช้จ่ายประจำวันลูกไปโรงเรียนค่าเทอมลูกค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
ที่หลักๆค่ะ
ค่ายาค่าผสมอีกนิดหน่อย
ใช่ประมาณนี้ค่ะ
ครับครับผม
ก็อยู่ได้ค่ะ <chuckles>
แง้มได้ไหม
ค่ะ
ปีหนึ่ง หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน
หลักแสนค่ะหลักแสน
หลักแสนเนาะอ๋อปีหนึ่งก็คือ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ขายที่ไหนครับขายยังไง
ก็ ส่วนใหญ่ อย่างตัวผู้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีคนที่เขามารับไปขุน
อืม
ค่ะ แล้วก็อย่างตัวเมียถ้า
มีพ่อค้า
ราคาตรงกัน
ครับ
คนซื้อ
อืม
ถูกใจคนขายราคาโอเคกันก็ส่วนใหญ่ก็จะปล่อยด้วยค่ะ
อืม อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
ขายทุกตัวถ้าราคาตรงกันนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สามารถมาดูมาชมได้
ใช่ค่ะ
ตลอดเลยนะฮะเปิดให้ชมแล้วก็เปิดให้ช็อปด้วย
ได้ตลอดค่ะ ค่ะ ค่ะ <chuckles>
นะครับไม่ว่าจะเป็นสายขุนสายเนื้อนะฮะก็มาดูมาชมได้นะครับตัวผู้รุ่นพร้อมเข้าขุนเนี่ยก็มีเยอะนะฮะที่ผมสังเกตเห็นนะครับแล้วก็ตัวเมียสวยๆที่กำลังท้องหรือว่าวัวสาวสวยๆแดงๆขาวๆก็มีเยอะเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะก็พูดง่ายๆว่าราคาตรงกันขายทุกตัว
ค่ะ แวะมาชมก่อนได้ค่ะ
ครับ เอาละครับต่อไปลำดับต่อไปผม
ค่ะ
ขออนุญาต
ค่ะ
พาไปชมวัวใกล้ๆหน่อย
ค่ะ
อ่ะโอเคไปกันเลยครับ
ค่ะ
พี่น้องครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมกับพี่อุ๋ยเข้ามาในคอกแล้วนะฮะพี่น้องดูเฟรมวัวของที่นี่นะ
ค่ะ ค่ะ
พี่อุ๋ยสูงเท่าไหร่
154
ดูวัวตัวนั้นพี่น้องนะฮะมี160แล้วครับตัวนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ธรรมดานี่คือแม่บล็อกแม่พันธุ์
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พี่น้องดูสวยๆทั้งนั้นนะครับวัวของ ที่นี่เนี่ยสวยๆทั้งนั้นนั่นคือวิธีการจัดการกับแมลงถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มีพ่นยาให้ด้วยค่ะพ่นยา
แล้วก็สุมไฟให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็สุมไฟให้วัว
โอ้โหนี่ก็เป็นวิธีเขาเรียกว่าวิธีธรรมชาติเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วิธีธรรมชาติวิธีโบราณนะครับสำหรับคอกที่อยู่ ที่จะต้องย้ายไปเรื่อยๆตามอะไรนะครับตาม
ไปตามภูมิประเทศเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์ของหญ้าค่ะ
ตรงไหนหญ้าเยอะเราย้ายไปเรื่อยๆตรงนั้นแต่ก็อยู่ในเวิ้งนี้
หญ้าเยอะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เวิ้งอำเภอสัตหีบนี่
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็กำลังเบ่ง เหมือนใกล้คลอดเตรียมคลอดน่าจะวัน
อ๋อนี่ไงพี่น้อง
นี้หรือเปล่า
นี่ฮะ
ค่ะ
กำลัง ท้องแก่ใกล้คลอด
ซ้อมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
ครับครับครับ โอเคไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
เนี่ยพี่น้องดู
ค่ะ บางตัวก็คุ้นจับได้นะคะ
ครับสวยมากเลยนะฮะทุกตัววันนี้สวยจริงๆอย่าง
ส่วนมาก โอเค
วัว ที่นี่เนี่ยเริ่มต้นราคาที่เท่าไหร่ครับ
ก็ตามขนาดตัวเริ่มต้นประมาณ25,000ค่ะ
อ
แม่พันธุ์อย่างแม่สาวอย่างเงี้ยค่ะ
ืมแล้วถ้าเป็นตัวผู้เข้าขุนล่ะครับ
ตัวผู้เข้าขุนโดยเฉลี่ยก็20,000 25,000ค่ะ
อ๋อก็อยู่ราวๆนี้
ก็ ตามลักษณะของเฟรมวัวค่ะ
ครับผมครับผมก็ เริ่มต้นที่ 25,000เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม มาดูมาชมได้เลยพี่น้องนะครับ
ค่ะ
โอเคครับตอนนี้มาอีกมุมหนึ่งแล้วนะฮะโซนนี้จะเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งชาโลเล่มีทั้งลูกผสมอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องสวยๆทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่แม่นี้พี่น้องสวยมากนี่ผมมาถึงนี่ผมชอบตัวนี้มากเลย
ค่ะ <chuckles>
นะครับแล้วก็ท้องแล้วด้วยนะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าท้องกี่เดือน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยสวยมากพี่น้องลองโทรมาสอบถามราคาดูได้นะครับใครที่สนใจอยากจะเอาไป พัฒนาต่อก็ลองโทรมา พี่อุ๋ยครับไหนลองชี้ให้ตัวอย่างให้ผมดูสักนิดนึงว่าตัวที่ขายไปราคา
ค่ะ
25,000 มันประมาณไหนครับ
เนี่ยค่ะถอยถอยลูก อันนี้ขายไปอันนี้คุณหมอเขาซื้อไปแล้วเขาก็ฝากไว้ค่ะ
ตัวนี้นะ
ค่ะเนี่ย
โอ้พี่น้องดู
ค่ะ
25,000
ค่ะ
นะครับดูเลย
ตอนนั้นตอนที่คุณหมอซื้อเล็กกว่านี้นิดนึง
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
คุณหมอเขาซื้อแล้วเขาก็เก็บไว้
แล้วก็ยังมีแบ่ง
ฝากไว้ ค่ะ
มีเรื่อยๆนะฮะมาดูมาชมได้เลยเนี่ย
ค่ะ
พี่น้องสวยๆทั้งนั้นนะครับแม่บล็อกแม่พันธุ์
ค่ะ อันนี้เนี่ยอยากนำเสนอแม่กับลูกสองตัวเนี้ยค่ะแม่กับลูก
อ๋อเป็นแม่ลูกกันตัวไหนเป็นแม่เป็นลูก
ใช่ค่ะแม่ลูก ตัวนี้เป็นแม่เนี่ยค่ะแล้วก็พัฒนามาเป็นลูกตัวนี้
อ๋อ อ๋อครับครับ
ค่ะ
ท้องหมดเลยไหมครับเนี่ย
ท้องหมดเลยค่ะ
ครับถ้าอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคานี้ไม่มั่นใจต้องโทรมาคุยกับแฟนค่ะเรื่องราคาเนี่ย
อ๋อ ก็เดี๋ยวก็ต้องปรึกษากันก่อนเนาะว่าจะเปิดเท่าไหร่ดีแต่ว่าก็เปิดให้ทุกตัวแหละครับไม่ใช่เฉพาะ2ตัวนี้นะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ทุกตัวเลยขอแค่ราคาตรงกัน
อันนี้อยากให้ดูว่าสายพัฒนาเนี่ยค่ะจากวัวไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เกิดจาก
มาได้
ดูแม่นะฮะดูแม่แบบนี้แล้วก็
แม่ค่ะเนี่ย มาได้ลูกตัวนี้
ลูกเนี่ยโตขึ้นเกือบเท่าตัวเลยอันนี้ผสมเทียมหรือผสมตัวครับ
ค่ะ ผสม ผ่ามาจากฮินดูค่ะ
อ๋อ
แฟนผ่ามาจากฮินดู
เนี่ยแหละครับพี่น้อง
ค่ะ
พัฒนาไปเรื่อยๆเราก็จะได้สายพันธุกรรมที่มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเริ่มจากแม่บล็อกแม่พันธุ์ที่ราคา
ค่ะ
ไม่สูงมากนักนะฮะแล้วก็มาทำต่อเอานะครับอย่างที่คอกนี้ฟาร์มนี้กำลังทำอยู่นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
พี่น้องดูอีกมุมหนึ่งเนี่ยครับตัวนี้สวยมากพี่น้องเป็นแบงกัสใช่ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ น่าจะเป็นบาร์มัน ผ่ามาจากฮินดูบราซิลนะคะ
อ๋อแต่สีนี่โอ้โหดำสนิทเลยโครงสร้างสวยมาก
ค่ะ ค่ะ ไปไปไป
นะครับโครงสร้างสวยจริงๆ
ถอยถอยถอย ถอยเอาโชว์หน่อยเฮ้ย
นะฮะ ดูนะครับ
เอ็งนี่ไปสีนินไป
ดูแม่นี้
ไปโชว์หน่อยลูกไป
เนี่ยครับ
อืม
โอ้โห
อืม
ท้องแล้วใช่ไหมครับ
ท้องค่ะตอนนี้ท้องอยู่
เนี่ยฮะ
น่าจะประมาณ7-8 เดือนแล้วค่ะ
ครับสวยจริงครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะตัวนี้มามุมนี้ก็สวยเนี่ยโครงสร้างใหญ่ๆมี140 150ได้เลยแล้วก็มี แม่นี้อีกเนี่ยพี่น้องอันนี้ก็น่าจะตั้งท้องแล้วนะครับน่าจะตั้งท้องแล้ว โอ้สวยมากพี่น้องสวยจริงๆตัวนี้ให้พี่อุ๋ยแนะนำหน่อยครับตัวนี้เป็นยังไงครับเนี่ยสีแดงเนี่ย
ค่ะ ตัวนี้เดิมแม่เขาเป็นลูกกระทบบาร์มัน
ครับ
กับฮินดูบราซิลค่ะก็ปรับโครงสร้างแม่เขามา แล้วเราก็ใส่บาร์มันทับไปอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ค่ะพ่อเขาเดิมเป็นพันธุกรรมหัวโล้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะได้แบบนี้ออกมา
ใช่ค่ะ
นี่คือความรู้นะพี่น้องนะความรู้ล้วนๆเลยแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับก็สวยแล้วก็แถมเชื่องด้วยพี่น้องนะฮะเชื่องด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็อย่างนี้ก็น่าจะท้องหรือเปล่าพี่อุ๋ยเนี่ยแดงๆเนี่ยครับ
ท้อง ท้องค่ะตัวนี้ท้องอยู่
ครับราคามาตกลงหน้าคอกหน้าฟาร์มได้เลยนะครับราคามาตกลงหน้าคอกหน้าฟาร์มได้เลยขายทุกตัวพี่น้องขายทุกตัวครับผม
ค่ะ <chuckles>
เนี่ยฮะ ชอบ ทรงไหนสไตล์ไหนสีขาวสีแดงสีดำบาร์มันชาโลเล่ลูกกระทบ นะฮะแบงกัส มีให้เลือก อย่างบาเล่แม่นี้ก็สวยมากพี่น้องนี่ แม่บาเล่แม่นี้สวยมากเนี่ยครับเนื้อตัวดีเลยนะฮะเนื้อตัวดี อย่างกระทบอินดูตัวนี้ก็โอ้โหสูงใหญ่นะครับสูงใหญ่ ไล่มาตรงนี้พี่น้อง นะฮะ นี่ก็กองไฟ สุมไฟไล่แมลงนะครับ นี่ฮะนี่แม่บอกแม่พันธุ์ สวยสูงใหญ่ทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ฮะมุมนี้
ตัวนี้เขาจะดุหน่อยนะคะแม่มัน
นี่ฮะ
ค่ะแม่เขาหวงลูกขนาดลูกโตแล้วยังหวง
อ๋อ นี่ฮะลูกสวยมากตัวนี้
จ่าฝูงค่ะแม่เขาจ่าฝูง
แม่เขาเป็นจ่าฝูงคือตัวนั้น
จ้า ค่ะ
ท้องแล้วมั้งครับน่ะ
ท้องอยู่ค่ะ
อ๋อ เนี่ยครับถ้าอย่างนี้ ราคาบอกได้ไหมครับ ตัวนี้แดงเข้มแล้วก็โบ๊ทลึกด้วย
<chuckles> ค่ะ
นะฮะ เนี่ยครับ ดูพี่น้อง มาดูหน้าคอกดีกว่า
มาดูหน้าคอกดีกว่าค่ะ <chuckles> ค่ะ
มาตกลงกันหน้าคอกเพราะยังไงก็ต้องปรึกษาคุณสามีก่อน
สามีค่ะ <chuckles> ที่ปรึกษาหลักค่ะ
ครับผม ได้
ค่ะ
แต่ยืนยันนะครับบอกพิกัดอีกทีนึงครับ
ค่ะ ค่ะโซนอำเภอสัตหีบค่ะ
อำเภอ มาที่อำเภอสัตหีบนะครับแล้วก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมได้ขึ้นหน้าจอให้ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละครับเดี๋ยวไปคุยพี่อุ๋ยช่วงสุดท้ายครับ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวกลับมาคุยกับพี่อุ๋ยช่วงสุดท้ายนะครับก็
ค่ะ
อยากให้พี่อุ๋ย พูดอะไรฝากอะไรหน่อยถึง พี่น้องเกษตรกรรวมทั้งราคาวัวตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะฮะให้กำลังใจคนเลี้ยงวัวเหมือนกันหน่อยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องบอกว่าคือลักษณะการเลี้ยงวัวเนี่ย มันจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างเยอะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันก็ทั้งอย่างเลี้ยงไร่ทุ่งใช่ไหมทั้งร้อนทั้งเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราอยู่รอดมาได้กับสถานการณ์วัวตอนนี้คือ
อืม
ด้วยความที่ ต้นทุนการผลิต
ครับ
เกือบจะ ถือว่าน้อยมากค่ะแล้วก็คือมีแค่ค่าวัคซีน
อืมอืม ครับ
แล้วก็ค่าเช่าพื้นที่ก็ถือว่าไม่สูงเพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้ก็คือเหมือนกับขอเช่าแล้วก็ขอดูแลให้เจ้าของพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เราก็ เอาตรงที่ว่าดูแลพื้นที่ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ให้เราใช้ประโยชน์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ แล้วก็บำรุงพื้นที่ให้เจ้าของที่เขาไปค่ะ
ครับ ครับก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ค่ะ
ครับ สุดท้ายจริงๆนะครับ
ค่ะ
ฝากฟาร์มฝากเบอร์โทรช่องทางการติดต่อ
ค่ะ
Facebook อะไรได้หมดเลยครับ
ค่ะก็ โทรตรงดีกว่านะคะสะดวกเป็นโทรตรงดีกว่า 0616152396 ค่ะ
ครับ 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 ครับผม
หรือถ้าโทรมาบางจังหวะอาจจะไม่รับก็โทรซ้ำนิดนึงหรือจะติดต่อผ่านช่อง YouTube ของพูดจาภาษาวัวได้เลยค่ะค่ะ
ได้ครับยินดีครับวันนี้รบกวนแค่นี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
บอกตรงวัวสวยมากวัวสวยขึ้นเยอะเลยแล้วก็อ้วนทุกตัวนะครับพี่น้องครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับสำหรับคนที่หาแม่บล็อกแม่พันธุ์วันนี้ขอบคุณครับผม
ค่ะ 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 ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ